ครับถามมาเบิ้งครับ ว่าเพิ่นเอาปลาหยังขึ้นมานะครับเนาะ
ทางพี่พี่น้อย หายไปครับหายไปนิดนึง เพราะว่าปลากินเบ็ดครับ
โอ้
มาแล้ว ฉายามันคือไอ้ชั่วหนองค้อ
ไอตัวยังครับ ตัวใหญ่ปานไหนครับอัดไปจนออกเรือเลยครับ
มึงอย่าแก๊กดิทัด กูรู้แล้วมึงหล่ออ่ะ
รอๆนะครับโอ้ย จนได้ออกเรือตามเลยครับพี่น้องครับ
สายมันเล็กครับเราต้องตามครับ
เออเออโอเค
ดูผลงานครับ โอ้ย
พี่น้อย สิบสิบหกสิบเจ็ดยังต่ำ
อ่าสิบกว่าโลครับสวายครับ สวายไงครับ
ไม่ได้สด
สวายไงบิ๊กๆเลยครับ
มาแล้วครับ
โอ้ได้ออกเรือกันเลยครับ ทางต่ำก็
ยี่สิบได้ไหมครับ
ยี่สิบโลครับ
ยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ
ประมาณสิบเจ็ด
เออ
เจ็ด ครับผม
ผมว่ายี่สิบครับ
ไม่ได้เหยื่อปลอมครับตะกร้อเนี่ยครับ